มันจะมีรสแบบว่าเป็นคาราเมลนิดนึง นี่ ผัดเมนูนี้ไม่ต้องมีอะไรนะคะ ผักเผือกไม่ต้องใส่นะคะ ก็จะเป็นไข่กับหัวไชโป๊นี่ ล้วนๆนะคะ นี่ น่ากิน หอมเลยค่ะ หอม ขอบคุณหลายๆนะคะ thank you so much นะคะ หมูเม็ด <laughs> อ่านว่าไงนะ หนูเม็ด ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ น้องดา สวัสดีมุกดานะคะ ทักทายกันนะคะ อืม เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย ผัดประมาณนี้นะคะ ให้มัน เดี๋ยวขอชิมสักน้อยหนึ่ง เพราะว่าเมนูนี้มันจะต้องออกหวานๆนิดนึง ออกหวานๆนิดนึง <laughs> Thank you so much hello hello my friend ขอบคุณนะคะ คุณกาซ่า ขอบคุณนะคะ <laughs> คุณกาซ่าใช่ไหม อย่าถามขี้เกียจตอบ <laughs> ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย อืม อืม โอเค เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ไข่เลยนะคะ นี่นะคะ ไข่ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวคนคลุกเคล้ามันก็จะ มันจะแหลกอีกหน่อยนึงนะคะ ก็บอกว่าต้องผัดกับหัวหอมแดงเนี่ยจะอร่อย จะใส่ถาดไหนดีเอ่ย นี่น่ากินมาก ดูสิคะ อร่อย อร่อย จะหวานหวานเค็มๆนะ อร่อย กินกับข้าวต้มเนี่ย เมนูข้าวต้มนะ สุดยอดเลยค่ะ ถ้าใครจะโรยผักชีหน่อยก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ต้องโรยอ่ะ นี่น่ากินมาก เสร็จแล้วหนึ่งเมนูไวมาก หนึ่งเมนูไวมากเลยค่ะ Thank you so much นะคะ Hello my friend Hello hello my friend Thank you thank you มาค่ะ เดี๋ยวเรามาสักใส่จานนะคะ ใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราใส่อันนี้เลย ใส่จานนี้เลย ถาดนี้เลยนะคะ ใส่ถาดนี้เลยนะคะ หอมเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ปิดแก๊สได้แล้วนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ Thank you so much นะคะ ขอบคุณน้องดา ขอบคุณ โอ้ย ดีใจด้วยนะคะ คุณกาซ่า <laughs> ขอบคุณนะคะ เก่งมาก ได้สี่เซนแล้ว อืม ขอบคุณนะคะ เราต้องสู้เห็นไหม ถ้าเราถอยเราก็จะ เราก็จะไม่ได้อย่างใจหวังที่เราอยากได้เนาะ คุณกาบอกสู้จนสุดเลย <laughs> นี่นะคะ เสร็จเสร็จเป็นหนึ่งเมนูนะคะ สำหรับเมนูผัดหัวไชโป๊นะคะ ผัดหัวไชโป๊ใส่ไข่นะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ นี่นะคะ น่ากินมาก